สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้เราเจอกันคาบแรก เป็นไงคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย คุณครูวราภรณ์บุญเพชร หรือครูแต๊กนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในบทที่หนึ่ง คือเรื่องเรียนรู้ตัวเรา บทที่หนึ่งของการเรียนรู้ตัวเราจะมีตัวชี้วัดดังนี้ก็คือ หนึ่ง อธิบายลักษณะการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์ สอง เปรียบเทียบการเจริญเติบโตตนเองกับเกณฑ์มาตรฐาน สาม ระบุปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโต อ่า เรามาดูในบทที่หนึ่ง การเจริญเติบโต การเจริญเติบโตหมายถึงการที่ร่างกายมีขนาดสัดส่วนเพิ่มเติม มีน้ำหนักและส่วนสูงที่เพิ่มขึ้น ก่อนอื่นเดี๋ยวคุณครูมีคลิปให้นักเรียนได้รับชมกัน เกี่ยวกับการพัฒนาร่างกายของเรา การเจริญเติบโตของเราตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา จนมีวัยเด็ก วัยรุ่น วัยชรา เดี๋ยวเราจะไปรับชมคลิปกันนะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนชมกัน
ร่างกายมนุษย์
อ่า
การเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์ เริ่มตั้งแต่เราอยู่ในครรภ์ของมารดา ร่างกายของเราจะมีการเจริญเติบโตจากวัยแรกเกิด สู่วัยเด็ก วัยรุ่น จนถึงวัยผู้ใหญ่ ในแต่ละช่วงวัย ร่างกายของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงแตกต่างกัน การเจริญเติบโตของร่างกายคนเรา สังเกตได้จากสิ่งต่อไปนี้นะคะ น้ำหนัก ส่วนสูง ความยาวของลำตัว ความยาวของช่วงแขนเมื่อกางเต็มที่ ความยาวของเส้นรอบวงศีรษะ ความยาวของเส้นรอบอก การขึ้นของฟันแท้ พัฒนาการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตของมนุษย์ แบ่งออกเป็นสี่ด้านดังนี้ค่ะ หนึ่ง พัฒนาการด้านร่างกาย สอง พัฒนาการด้านสติปัญญา สาม พัฒนาการด้านอารมณ์ สี่ พัฒนาการด้านบุคลิกและพฤติกรรม การเจริญเติบโตที่ได้กล่าวมานั้น สามารถสังเกตได้จากภายนอก ซึ่งสามารถแสดงข้อมูลเป็นกราฟการเจริญเติบโตได้ดังนี้ การเจริญเติบโตของทารกในครรภ์ การตั้งครรภ์โดยปกติ มีระยะเวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ สัปดาห์ โดยเฉลี่ยคือ สี่สิบ สัปดาห์ ทารกในครรภ์จะถูกเรียกว่า เอ็มบริโอ และในอีก แปด สัปดาห์ต่อมา จะถูกเรียกว่าตัวอ่อน การเจริญเติบโตทางร่างกายของเด็กวัยแรกเกิด เด็กวัยแรกเกิดจะมีอายุในช่วงตั้งแต่แรกเกิดจนถึง สาม ปี จะมีการเจริญเติบโตโดยมีสัดส่วนของศีรษะต่อลำตัวเป็นหนึ่งต่อสี่ ทารกวัยแรกเกิดเพศชายจะมีน้ำหนักและความยาวมากกว่าเพศหญิง การเจริญเติบโตทางร่างกายของเด็กก่อนวัยเรียน ในวัยนี้จะมีอายุอยู่ในช่วง สามถึงหก ปี รูปร่างและสัดส่วนของเด็กจะเปลี่ยนไปจากวัยแรกเกิด คือรูปร่างยืดออก ใบหน้าและศีรษะเล็กลงเมื่อเทียบกับลำตัว มือและเท้าใหญ่และแข็งแรง อกและไหล่ขยายกว้างขึ้น แต่หน้าท้องแฟบลง การเจริญเติบโตทางร่างกายของเด็กวัยเรียน เด็กวัยเรียนอายุระหว่าง หกถึงสิบสอง ปี มีการเจริญเติบโตดังนี้ น้ำหนักโดยเฉลี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณ สองถึงสาม กิโลกรัมต่อปี ส่วนสูงเพิ่มขึ้นประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตร ฟันน้ำนมจะเริ่มหักเมื่ออายุประมาณ หก ปี และมีฟันแท้ขึ้นมาแทนที่ การเจริญเติบโตและพัฒนาการของเด็กวัยรุ่น เด็กวัยรุ่นจะมีอายุอยู่ในช่วงอายุประมาณ สิบ ปีขึ้นไป จนถึงอายุประมาณ ยี่สิบ ปี วัยรุ่นแบ่งออกเป็น สาม ช่วงอายุ ดังนี้ หนึ่ง วัยรุ่นตอนต้น สอง วัยรุ่นตอนกลาง สาม วัยรุ่นตอนปลาย เมื่อย่างเข้าสู่วัยรุ่น ทั้งเพศชายและเพศหญิง จะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เพศชายจะมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว เมื่ออายุประมาณ สิบห้า ปี ร่างกายจะขยายใหญ่ขึ้น มีกล้ามเนื้อเป็นมัด แขนขาใหญ่ขึ้น มีหนวดเครา นมแตกพาน เสียงห้าว และมีขนขึ้น เพศหญิงจะมีส่วนสูงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่ออายุประมาณ สิบห้า ปี หน้าอกจะขยายใหญ่ขึ้น เอวคอด สะโพกผาย ใบหน้าและผิวพรรณเปล่งปลั่งขึ้น มีสิวขึ้นที่ใบหน้า และมีประจำเดือน การเจริญเติบโตและพัฒนาการของวัยผู้ใหญ่ถึงวัยชรา วัยผู้ใหญ่แบ่งออกเป็นสามระยะดังนี้ หนึ่ง วัยผู้ใหญ่ตอนต้น หรือวัยฉกรรจ์ อายุประมาณ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปี สอง วัยผู้ใหญ่ตอนกลาง หรือวัยกลางคน อายุ สามสิบห้าถึงหกสิบ ปี สาม วัยผู้ใหญ่ตอนปลาย หรือวัยชรา อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในวัยผู้ใหญ่ตอนต้น ในวัยนี้ ร่างกายสมบูรณ์และพัฒนาเต็มที่ ประสิทธิภาพและความสามารถของอวัยวะต่างๆในร่างกายสูงสุด ทั้งความสามารถทางด้านการสืบพันธุ์เต็มที่ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในวัยผู้ใหญ่วัยกลางคน วัยกลางคนมีการเคลื่อนไหวทางด้านกล้ามเนื้อช้าลง การทำงานเริ่มน้อยลง เหนื่อยง่าย ประสาทสัมผัสต่างๆรับรู้ช้า สายตาเริ่มสั้นหรือยาว รูปร่างเปลี่ยนแปลง ผมเริ่มหงอก การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในวัยชรา คนวัยชราจะเป็นไปในลักษณะเสื่อมโทรม คือ ผิวหนังจะแห้งและหยาบ ฟันในวัยชราจะร่อยหรอไปหมด ดวงตาจะฟาง ผมจะบางและหงอก จากคลิปวิดีโอที่จบลงไปแล้ว เราสามารถสรุปความรู้ได้ว่า การเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์ เริ่มตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดา เรียกว่า เอมบริโอ หรือตัวอ่อน เมื่อแรกคลอดจะเรียกว่าวัยแรกเกิด เข้าสู่วัยเด็ก วัยรุ่น จนถึงวัยผู้ใหญ่ ในแต่ละวัยร่างกายก็จะมีการเจริญเติบโตที่แตกต่างกันออกไป หลังจากที่เรียนเนื้อหาจบลงไปแล้ว ขั้นตอนต่อไป เรามาลองทำแบบฝึกหัด ทบทวนความรู้กันนะคะ
อ่าในลำในต่อไปนะคะครูจะให้นักเรียนร่วมกันตอบคำถามในโจทย์ที่คุณครูออกให้ให้นักเรียนคิดวิเคราะห์ว่าควรจะตอบข้อไหนดีนะคะ มาดูกันว่านักเรียนจะตอบถูกกันกี่ข้อนะคะ
เด็กๆ
ข้อที่หนึ่ง สิ่งใดที่บอกความเจริญเติบโตของร่างกาย กอไก่ลักษณะนิสัย ขอไข่การพูด คอควายการมอง งองูการขึ้นของฟันแท้ อ่า คิดนะคะ แล้วตอบคำถาม อ่า ตอบงองูนะคะ การขึ้นของฟันแท้ อ่า มาดูข้อที่สอง ในวัยใดที่ร่างกายของคนเราจะมีการเจริญเติบโต กอไก่ วัยทารก ขอไข่ วัยเด็ก คอควาย วัยรุ่น งองู วัยชรา เฉลย วัยชรา อ่า มาดูข้อต่อไปน่าจะเป็นข้อสุดท้าย ข้อที่สาม ฟันแท้เริ่มขึ้นแทนฟันน้ำนมในวัยใด กอไก่ วัยทารก ขอไข่ วัยก่อนวัยเรียน คอควาย วัยเรียน งองู วัยชรา วัยเรียนค่ะ อ่า ข้อที่สี่ มนุษย์ใช้เวลาในการตั้งครรภ์เป็นเวลานานเท่าไหร่ กอไก่ สามสิบเจ็ด สัปดาห์ ขอไข่ สามสิบแปด สัปดาห์ คอควาย สามสิบเก้า สัปดาห์ งองู สี่สิบ สัปดาห์ อ่า ตอบงองู สี่สิบ สัปดาห์นะคะ ข้อห้า ลำดับการเจริญเติบโตของร่างกายจะเป็นไปตามข้อใด กอไก่ วัยเด็ก วัยแรก เกิดวัยรุ่น ขอไข่ วัยแรกเกิด วัยเด็ก วัยรุ่น คอควาย วัยรุ่น วัยเด็ก วัยผู้ใหญ่ งองู วัยเด็ก วัยผู้ใหญ่ วัยรุ่น อ่า ตอบขอไข่นะคะ วัยแรกเกิด วัยเด็ก วัยรุ่น อ่า ขอบคุณผู้ ผู้จัดทำนะคุณครูวิราวัลย์ พุมุนที่มาให้ความรู้ เกี่ยวกับคลิปของเรา อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันต่อทบทวนคลิปเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ เมื่อสักครู่ครูก็เปิดคลิปของการเจริญเติบโตในแต่ละช่วงวัยให้กับเด็กๆได้รับฟังให้ข้อมูลให้ อธิบายให้เด็กๆฟังและให้เด็กคิดตามว่าตัวเองเนี่ยในวัยของหนูเนี่ยคือวัยอะไรใช่ไหมคะ การเจริญเติบโต หนึ่ง ลักษณะของการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์ เราสามารถมองเห็นได้เองไหมคะ ว่าเรามีการเจริญเติบโตไปในทิศทางไหน อะไรบ้างที่เราเปลี่ยนแปลงไป หนึ่ง สิ่งที่นักเรียนทำกันเป็นประจำทุกเทอมตั้งแต่พอเปิดเทอมมานักเรียนจะต้องทำอะไรคะ ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงตามช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วนำมาเปรียบเทียบกับน้ำหนักส่วนสูงในปัจจุบัน เราจะมีตั้งแต่อนุบาลเลยใช่ไหมคะ เราก็มีการพัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆ การเจริญเติบโตของเรา มีลักษณะที่ เพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ มีส่วนสูงที่เพิ่มขึ้น มีน้ำหนักเพิ่มและลดลงใช่ไหมคะ มีการวัดรอบศีรษะ อ่า มาดูหนึ่ง น้ำหนัก ถ้าร่างกายของเราเจริญเติบโต น้ำหนักของเราก็จะเพิ่มขึ้น อ่า อย่างในรูปนี้เลย จะเหมือนนักเรียนคือปีก่อนกับปีนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะมีการชั่งน้ำหนักและจดสถิติของเราไว้ การที่เราจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น เราต้องกินอาหารให้ครบทั้งสามมื้อ และอาหารแต่ละมื้อต้องกินเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ไม่ควรกินของหวานมากเกินไปนะคะ อย่างเช่นน้ำ อัดลม ลูกอม ของหวานต่างๆ จะทำให้เราอิ่มและไม่อยากกินอาหาร สอง ส่วนสูง ส่วนสูงที่เพิ่มขึ้นแสดงให้เห็นว่าร่างกายมีการเจริญเติบโต ซึ่งการที่เราจะรู้ว่าตัวเองมีส่วนสูงที่เพิ่มขึ้นนั้นหรือไม่ทำได้โดยการวัดส่วนสูงเปรียบเทียบกับช่วงเวลาที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ส่วนสูงของเราจะเพิ่มขึ้นถ้าเรากินอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบห้าหมู่ ดื่มน้ำ ดื่มนมทุกวัน และในแต่ละวันต้องกินอาหารให้ครบสามมื้อ นอนหลับให้เพียงพอ อ่า นี่เรามาดูรูป ตัวเราสูงกว่า ปีที่แล้วหรือไม่ เดี๋ยวเปิดเทอมมาเรามาดูกันนะคะ สถิติที่เราจดไว้ตั้งแต่ป หนึ่ง ปสอง ขึ้นมาปสาม เรามีการเปลี่ยนแปลง ส่วนสูงเราเพิ่มขึ้น น้ำหนักเราขึ้นขึ้นลงลงหรือเปล่า อ่า เนี่ยค่ะ ความแตกต่างของการเจริญเติบโตในแต่ละบุคคล ซึ่งทำให้แต่ละคนมีการเจริญเติบโตที่แตกต่างกันขึ้น กับปัจจัยทางด้านพันธุกรรม อาหาร การออกกำลังกาย ใช่ไหมคะ การพักผ่อน ซึ่งกล่าวโดยละเอียดในหัวข้อต่อไปนี้ก็คือ แต่ลักษณะของการเจริญเติบโตวัยเด็ก โดยภาพรวมจะพบว่าในช่วงเวลาอายุ หกถึงเก้า ปี เด็กชายจะมีน้ำหนักและส่วนสูงมากกว่าเด็กผู้หญิง ใช่ไหมคะ แต่เมื่อเข้าสู่อายุ เก้าถึงสิบสอง ปี เด็กหญิงจะมีน้ำหนักและส่วนสูงมากกว่าเด็กชาย เดี๋ยว อา อาทิตย์หน้าคุณครูจะมีเกณฑ์การเปรียบเทียบให้นักเรียนได้รับชมกันตามคลิป ซึ่งวันนี้ คุณครูก็จะสรุป ในชั่วโมงนี้ที่คุณครูสอนนักเรียนไป ก็คือการเจริญ เติบโตของร่างกายมนุษย์เป็นลักษณะอย่างไร ก็คือ ตั้งแต่ทารก วัยผู้ อ่า วัยเด็ก วัยผู้ใหญ่ วัยชรา ที่ผ่านมามีการเจริญเติบโตยังไง อ่า เพราะฉะนั้น เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมีการตารางการเปรียบเทียบน้ำหนักของเราใช่ไหมคะ นักเรียนต้องเข้าเรียนกันให้ครบนะ รู้ไหมเอ่ย เดี๋ยวสำหรับวันนี้ คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อน ของบทที่หนึ่ง ตัวชี้วัดที่หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ